สวัสดีคุณผู้ชม Sportbar ทุกท่านนะคะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ Sportbar Story ค่ะ รายการที่พร้อมเสิร์ฟเรื่องราวที่น่าสนใจของวงการฟุตบอลต่างประเทศทั้งในและก็นอกสนาม ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอดีตที่น่าจดจำหรือว่าเรื่องปัจจุบันที่น่าสนใจ เราก็ไม่พลาดที่จะหยิบยกแล้วก็นำมาให้คุณผู้ชมได้ชมไปพร้อมๆกันนะคะ ในสัปดาห์นี้ค่ะมาว่ากันด้วยเรื่องของศูนย์หน้าขวัญใจแฟนหงแดงอย่างดาร์วิน นูนเญซ ที่ฟอร์มเนี่ยกลับมาเข้าฝักแล้วก็สามารถทำสถิติยิง สิบ จ่ายไป สิบ หลังจบนัดที่เจอกับบอร์นมัธแล้วก็มีส่วนในการยิงให้ลิเวอร์พูลชนะไป สี่ ประตูต่อศูนย์ จนกลายเป็นนักเตะคนแรกของลีกที่ทำผลงานยิง สิบ ประตูและแอสซิสต์ สิบ ครั้งรวมทุกรายการในฤดูกาล สองพันยี่สิบสามถึงสองพันยี่สิบสี่ ตามรายงานของสำนักวิเคราะห์สถิติออฟต้านะคะ มาจนถึงเกมนัดที่ ยี่สิบห้า ของฤดูกาลค่ะ เมื่อวันเสาร์ที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาก็ยังตะบันยิงใส่เบรนท์ฟอร์ดในนาทีที่ สามสิบห้า ช่วยให้หงแดงเอาชนะไป สี่ ประตูต่อหนึ่ง รั้งจ่าฝูงพรีเมียร์ลีกอังกฤษต่อไปแบบสบายๆค่ะ ทำให้ปัจจุบันเนี่ยเขายิงไปแล้ว สิบสาม ประตูกับอีก สิบเอ็ด แอสซิสต์ ดาร์วิน นูนเญซ หัวหอกทีมชาติอุรุกวัยของลิเวอร์พูลแห่งศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษเนี่ยย้ายมาจากเบนฟิก้าสโมสรดังแห่งลีกสูงสุดในโปรตุเกสนะคะเมื่อฤดูกาลที่แล้วค่าตัวมหาศาลเลยแหละค่ะ แปดสิบห้า ล้านปอนด์หรือว่าประมาณ สามพันแปดร้อยยี่สิบห้า ล้านบาทแล้วก็กลายเป็นนักเตะที่มีค่าตัวแพงที่สุดในประวัติศาสตร์ของสโมสรนะคะทำลายสถิติเฟอร์จิล ฟานไดค์ที่ย้ายมาจากเซาท์แฮมป์ตันเมื่อเดือนมกราคมปี สองพันสิบแปด ด้วยค่าตัว เจ็ดสิบห้า ล้านปอนด์ และก็แน่นอนเลยค่ะว่าค่าตัวที่สูงขนาดนี้ก็ต้องมาพร้อมกับความกดดันแล้วก็ต้องแบกรับความคาดหวังไว้อย่างท่วมท้นเช่นกันนะคะอีกสิ่งหนึ่งที่หงแดงหนีไม่พ้นนั่นก็คือการถูกประณามที่กล้าทุ่มเงินซื้อนักเตะสูงขนาดนี้เพื่อเซ็นสัญญาเข้ามาร่วมทีม ขณะที่ในช่วงเวลาเดียวกันเนี่ยแมนเชสเตอร์ซิตี้เขาเซ็นสัญญากับฮาแลนด์ด้วยค่าตัวที่น้อยกว่าเลยล่ะค่ะอยู่ที่ ยี่สิบห้า ล้านยูโรนี่จึงเป็นข้อเปรียบเทียบกันนะคะ และในฤดูกาลแรกที่ได้รับใช้หงแดงค่ะนูนเญซก็ยิงประตูได้ตั้งแต่นัดประเดิมสนามในเกมคอมมิวนิตี้ชิลด์กับแมนเชสเตอร์ซิตี้ซึ่งนอกจากจะยิงได้แล้วเขายังเรียกจุดโทษให้กับทีมได้อีกด้วย และในที่สุดค่ะก็สามารถเอาชนะมาได้ สาม ประตูต่อหนึ่ง หลังจากนั้นค่ะฟอร์มกลับมาแผ่วไปพักใหญ่เลยนะคะแล้วในที่สุดก็เรียกฟอร์มเก่งกลับมาได้โดยยิงไป เก้า ประตูจาก สิบแปด นัดรวมทุกรายการก่อนที่จะไปรับใช้ชาติในฟุตบอลโลกปี สองพันยี่สิบสอง ดาร์วิน นูนเญซเนี่ยจะว่าไปแล้วก็เป็นนักเตะที่มี passion ที่แรงกล้าอีกคนหนึ่งนะคะหลายต่อหลายจังหวะค่ะจึงเป็นที่มาของการทำให้โดนใบเหลืองแบบรัวๆโดยเฉพาะใน สี่ เกมก่อนหน้านี้ทั้งนัดที่ ยี่สิบเอ็ด ซึ่งก็เอาชนะบอร์นมัธมา สี่ ศูนย์ เขาโดนเหลืองช่วงทดเวลาแล้วนะคะ ไปโดนในนาทีที่ เก้าสิบ บวกเจ็ด เกมนัดที่ ยี่สิบสอง เนี่ยเปิดบ้านเอาชนะเชลซี สี่ ประตูต่อหนึ่ง เขาก็โดนเหลืองเลยค่ะ นาทีที่ สี่สิบเจ็ด แล้วก็นัดที่ ยี่สิบสาม ออกไปแพ้ปืนใหญ่ หนึ่ง ประตูต่อสาม ก็ดันมาโดนเหลืองอีกนะคะ นาทีที่ เก้าสิบ รวมทั้งในนัดที่ ยี่สิบสี่ ค่ะ เล่นในบ้านชนะเบอร์ลี่ สาม ประตูต่อหนึ่ง ก็ไม่วายโดนเหลืองอีกหนึ่งนัดนะคะ โดนในนาทีที่ หกสิบเก้า นี่ถ้าเกิดว่านับรวมทั้งฤดูกาลแล้วเนี่ยเขาสะสมใบเหลืองไปกว่า แปด ใบ ซึ่งในพรีเมียร์ลีกเองหากว่าใครที่ได้ใบเหลืองครบ สิบ ใบก่อนถึงนัดที่ สามสิบสอง จะโดนแบน สอง นัดนะคะนั่นหมายความว่านูนเญซก็จะต้องเล่นด้วยความระมัดระวังเลยค่ะ เพราะหากว่าได้เหลืองอีก สอง ใบก็จะโดนแบน สอง นัด ย่อมมีผลกระทบกับทีมอย่างแน่นอน แต่ว่าเรื่องใบเหลืองเนี่ยคงจะไม่น่ากังวลเท่ากับอาการบาดเจ็บของเขานะคะ โดยเฉพาะในเกมกับเบรนท์ฟอร์ดเมื่อวันเสาร์ที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา เขาโดนเปลี่ยนตัวออกช่วงพักครึ่งค่ะ ซึ่งคาดว่าคล็อปเนี่ยน่าจะสัมผัสได้แล้วล่ะค่ะว่าเขาเนี่ยมีอาการไม่ค่อยจะสู้ดีนัก และหากว่าเขาบาดเจ็บจริง ก็อาจจะพลาดในเกมกลางสัปดาห์กับลูตัน หรือว่าจะส่งผลกระทบไปยังนัดชิงคาราบาวคัพกับเชลซีในวันที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์นี้นะคะ แล้วก็ทำให้ฟอร์มที่กำลังไหลลื่นของเขาเนี่ยจะต้องชะงัก รวมถึงความมั่นอกมั่นใจที่กำลังมีอย่างเต็มเปี่ยมก็อาจจะต้องเป็นอันถดถอยลงไปด้วยละค่ะ แฟนๆเดอะค็อปเนี่ยก็คงจะต้องส่งใจให้นูนเญซรอดพ้นจากอาการบาดเจ็บแล้วก็รักษามาตรฐานตัวเองเอาไว้ รวมถึงฟอร์มให้คงเส้นคงวาแบบนี้ต่อไปนะคะ เพราะว่าณเวลานี้เนี่ยหากพูดไปแล้วก็พูดได้เต็มปากเต็มคำเลยค่ะว่าเขาเป็นนักเตะตัวความหวังของทีมหงส์แดงไปซะแล้ว ในส่วนของเส้นทางลูกหนังของนูนเญซเนี่ยสมัยเด็กเขาเล่นให้กับทีมในระดับท้องถิ่นอย่างลาครูสแล้วก็ซานมิเกลนะคะก่อนที่แมวมองทีมชาติอุรุกวัยจะไปเห็นฟอร์มของเขาตอนเขาอายุ สิบสี่ ปี หลังจากนั้นค่ะก็ได้ย้ายไปอยู่ในกรุงมอนเตวิเดโอนะคะเพื่อเข้าอะคาเดมี่ของเปนารอนทีมดังของประเทศแต่ว่าด้วยความที่เขาเป็นคนที่คิดถึงบ้านหนักมากก็ทำให้นูนเญซเคยขอกลับไปอยู่กับครอบครัวในช่วงเวลาหนึ่งก่อนที่จะกลับมาฝึกซ้อมกับเปนารอนในปีต่อมาค่ะ ขณะที่ตอนอายุ สิบเจ็ด ปีเนี่ยเขาได้รับบาดเจ็บเอ็นไขว้หน้าข้อเข่านะคะทำให้ต้องพักนานถึงหนึ่งปีแล้วก็ต้องผ่าตัดถึงสองครั้งเหตุการณ์ในครั้งนี้ทำให้ฮูเนียซึ่งเป็นพี่ชายของเขายอมเสียสละออกจากสโมสรแล้วก็เลิกเล่นฟุตบอลเพื่อที่จะมาช่วยดูแลเขาได้อย่างเต็มที่นะคะโดยที่ฮูเนียบอกกับน้องชายของตัวเองว่าน้องของเขาเนี่ยเหมาะจะเป็นนักฟุตบอลมากกว่าเขาซะอีกค่ะ และแล้วในที่สุดนูนเญซก็ได้ประเดิมสนามกับทีมชุดใหญ่ของเปนารอนเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายนปี สองพันสิบเจ็ด โดยที่ถูกส่งลงไปในฐานะตัวสำรองของเกมลีกนัดนี้เขาแพ้นะคะแพ้ให้กับริเวอร์เพลทมอนเตวิเดโอไป หนึ่ง ประตูต่อสอง แล้วเขาก็ทำประตูแรกกับทีมได้ในเกมที่ชนะเฟนิกซ์ สอง ประตูต่อศูนย์ เมื่อวันที่ สิบสาม ตุลาคมปี สองพันสิบ สิบแปด ขณะที่ช่วงซัมเมอร์ปี สองพันสิบเก้า เนี่ยเขาได้ตัดสินใจบินไปค้าแข้งในทวีปยุโรปกับอาเมเรีย ซึ่งอาเมเรียตอนนั้นเนี่ยอยู่ในระดับเซกุนดาดิวิชั่นนะคะหรือว่าระดับสองของประเทศสเปน โดยมีการเซ็นสัญญากันไป ห้า ปีแล้วค่ะ ค่าตัวนั้นอยู่ที่ สี่จุดห้า ล้านเหรียญสหรัฐในเบื้องต้นนะคะ แล้วก็มีเงื่อนไขที่อาเมเรียจะจ่ายเพิ่มอีก หนึ่งจุดห้า ล้านเหรียญสหรัฐ หากเขาทำผลงานได้ตรงตามเงื่อนไขที่กำหนดเอาไว้ ส่งผลทำให้เขาเนี่ยเป็นนักเตะที่มีค่าตัวสูงเป็นสถิติของสโมสรอีกด้วย เขาประเดิมสนามกับอาเมเรียเมื่อวันที่ สาม ตุลาคมปี สองพันสิบเก้า ในฐานะตัวสำรองเลยค่ะ แต่ว่ามันกลับจบลงแบบไม่สวยหรูเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าทีมเนี่ยแพ้สปอร์ติ้งคิคอนไป สอง ประตูต่อ สี่ กระทั่งในวันที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคมปี สองพันสิบเก้า เกมที่เจอกับ เอ็กซ์เครมาดูราค่ะ เขาได้เป็นตัวจริงครั้งแรกเลยนะคะ แล้วก็ยังทำประตูจากลูกจุดโทษได้อีกด้วย ทำให้ทีมเอาชนะไป สาม ประตูต่อ สอง และสุดท้ายในฤดูกาล สองพันสิบเก้า ถึง สองพันยี่สิบ เขาทำได้ถึง สิบหก ลูกจากการลงเล่น สามสิบสอง นัดในทุกรายการ ผลงานร้อนแรงแบบนี้แหละค่ะ ดันไปเข้าตาสโมสรเบนฟิก้านะคะ ถึงกับยอมจ่ายเงินสูงถึง ยี่สิบสี่ ล้านยูโร เพื่อที่จะดึงเขาไปร่วมทัพด้วยสัญญา ห้า ปี เมื่อวันที่ สี่ กันยายน ปี สองพันยี่สิบ โดยถือเป็นค่าตัวสูงเป็นสถิติของสโมสรอีกแล้วแหละค่ะ ขณะเดียวกันก็ถือเป็นการขายนักเตะได้ด้วยค่าตัวที่สูงเป็นประวัติศาสตร์ของลีกเซกุนดาดิวิชั่นเช่นเดียวกันด้วยนะคะ นูนเญซได้ประเดิมสนามกับเบนฟิก้าในอีก สิบเอ็ด วันหลังจากนั้น แต่ว่าเป็นอีกครั้งเลยค่ะที่นัดประเดิมสนามของเขาเนี่ยจบลงด้วยความพ่ายแพ้ต่อ พี เอ โอ เค จากกรีซ หนึ่ง ประตูต่อสอง ในเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกรอบคัดเลือกรอบสามแต่การเล่นในเกมลีกสูงสุดของโปรตุเกสเขากลับทำผลงานได้อย่างสุดยอดนะคะ โดยทำไป ห้า แอสซิสต์ในช่วง สี่ เกมแรก และในวันที่ ยี่สิบสอง ตุลาคมเขาทำประตูแรกให้กับทีมได้ค่ะ นี่ยังเป็นการทำแฮตทริกอีกด้วยนะคะ โดยเกิดขึ้นในเกมยูฟ่ายูโรปาลีกรอบแบ่งกลุ่มที่เบนฟิก้าบุกไปชนะเลสพอสนัน สี่ ประตูต่อสอง ก่อนที่ในอีก สี่ วันหลังจากนั้น เขาจะทำประตูแรกในลีกให้กับเบนฟิก้าค่ะโดยเขาปิดฉากฤดูกาลแรกกับทีมด้วยผลงาน สิบสี่ ประตูจากการลงเล่นไป สี่สิบสี่ นัดในทุกรายการ จากนั้นในซีซั่น สองพันยี่สิบเอ็ดถึงสองพันยี่สิบสอง นูนเญซระเบิดฟอร์มโหดนะคะ ทำได้ถึง สามสิบสี่ ประตูจากการลงเล่นไป สี่สิบเอ็ด นัดในทุกรายการ โดยในจำนวนนั้นเป็นการทำแฮตทริกในลีกได้ถึง สอง เกมติดต่อกันอีกด้วย ส่งผลให้เขาเนี่ยกลายเป็นดาวซัลโวสูงสุดของลีกโปรตุเกสในฤดูกาลนั้น แต่ว่าน่าเสียดายแหละค่ะที่เบนฟิก้าได้เพียงแค่รองแชมป์พรีเมราลีกานะคะ โดยเขาเนี่ยยังได้รับเลือกให้เป็นนักเตะยอดเยี่ยมของลีกอีกด้วย แล้วก็ติดทีมยอดเยี่ยมประจำฤดูกาลดังกล่าวเช่นกันเลยค่ะ และด้วยผลงานอันยอดเยี่ยมนี้นะคะทำให้นูนเญซตกเป็นเป้าหมายของทีมยักษ์ใหญ่หลายทีม ก่อนที่สุดท้ายแล้วจะเป็นลิเวอร์พูลที่ได้ตัวเขามาร่วมทีมในช่วงซัมเมอร์ปี สองพันยี่สิบสอง นั่นเองค่ะ